เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนนะ ไม่มีใครผ่านมาเลย
โอ้ ย
รอพี่ก่อนนะ
ใครก็ได้
ขอ ขอทานนะครับ คนละบาทสองบาท ทำบุญทำทาน เป็นค่าข้าว ให้อยู่รอดครับ มีใครอยู่อะ ไม่มีใครเลย เดี๋ยว
องค์หญิงไหมคะ
ไม่มีใครมาเลย
องค์หญิงไม่ต้องกลัวเลยไหมคะว่าจะเกิดเหตุร้ายอะไรอยู่กับหม่อมฉันเดี๋ยวหญิงลองนี้ไหมคะ
จ้าพี่ จ้า โอ้ย โอ้ย ตกตกใจหมด
ทหารทุกคน เอ้ยไอ อะไรนะขอทานทุกคนอยู่แบบเป็นระเบียบองค์หญิงกำลังจะเสด็จมา
ฉันว่าพี่ยังพูดไม่รู้เรื่องแล้วล่ะ
ใครมาโบกรถแถวนี้
เดี๋ยวหญิงให้ทานก่อนแล้วกันนะ
ให้ทานเลยไหมคะ
อ้าว ดูสิ ทำไมมาอยู่ท้ายแถวเลยล่ะจ้าขอทาน
ทำบุญทำทานครับ
นี่ขอทาน วันนี้หญิงให้ทานมาตั้งแต่เช้าแล้ว ทรัพย์สินเงินทองที่เตรียมมานะก็หมดแล้ว
โอ้ย
หญิงเหลืออยู่เพียงเท่านี้ หญิงให้แล้วกันนะจ๊ะ
เออ ขอบคุณมาก ดวงพร ดวงพร
หญิงโอเคไหมคะหญิง
ไปก่อน
เพชร
ดวงพร ดวงพร จะจำพี่ได้ไหม
ถอยไปพง
พี่สิงห์เพชรไง พี่สิงห์เพชรไง
อย่ามาถูกเนื้อต้องตัวฉัน
อย่า
นี่ขอทาน
ดวงพร
ถ้ากำลังจะหิวโซ จนตาลาย จนจำคนผิดไปก็ได้ ผู้หญิงหน้าตาคล้ายกันมีถมไป
เจ้าจำพี่ไม่ได้เหรอ
สิงเพชร
พี่สิงห์เพชรไง
สิงเพชร
ดวงพร
แต่งเนื้อแต่งตัวสกปรก
พี่สิงห์เพชร
เขาจำเราไม่ได้
เธอบอกว่าเธอคือสิงห์เพชร อย่ามาแอบอ้างดีกว่า สิงห์เพชร ฉันเคยรู้จัก แล้วก็เคยคิดที่จะรักเขา
ดวงพร
แต่เขาเลวเกินกว่าที่ฉันจะทำใจให้รักเขาได้ เธอรู้ตัวไหม ว่าเจ้ากำลังมีความผิด ที่บังอาจมาแตะถูกเนื้อต้องตัวเรา พระราชธิดาดวงพร ราชธิดาแห่งพรหมนคร ขอทาน ฉันไม่เคยรู้จัก พวกยาจก ขอทานอย่างเธอ ถ้าเธอรู้จักคนที่ชื่อว่าสิงห์เพชรจริง ฉันฝากไปบอกเขาด้วย ว่าชาตินี้ทั้งชาติ
ดวงพร
ขออย่าได้พบได้เจอกันอีกเลย ไปให้พ้นจากที่นี่ซะ
ดวงพร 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 พ่อ
ดวง พร นี่ลูกแกนะเนี่ย
พ่อ พ่อจ๋า พ่อ
สิงห์เพชร
สิเพชรขอโทษ
มึงเรียกกูว่าพ่อ มึงจะกล้าเรียกกูว่าพ่อ มึงไม่กระด้างปากมึงอะไร
พ่อ สิเพชรขอโทษ เรื่องทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น เป็นเพราะว่าสิงเพชรรู้เท่าไม่ถึงการ สิงเพชรจึงได้ทำร้ายพ่อ สิงเพชรทำกับพ่อไว้สารพัด วันนี้สิงเพชรรู้แล้ว สิงเพชรรู้แล้วว่าไหนควรอะไรไม่ควร พ่อให้อภัยกับสิงเพชรด้วยนะพ่อ
ฟังพ่อให้ดีนะลูก เมื่อยามดวงมา หมามันจะกลายเป็นหงส์ แต่เมื่อยามดวงลง หงส์มันก็ยังเป็นหมา มึงมันหลงตัวเอง มันหลงอำนาจ มึงหลงหัวโขน ที่ไอ้กษัตริย์แสงไต่ภพมันหยิบยื่นเลยแกมึง มึงมันลืมตัว
พ่อ
มึงมันเอาแต่ใจตัวเอง ขนาดกูเป็นตำแหน่งถึงราชครู เป็นผู้ให้วิชาความรู้แก่มึง มึงยังตบกู จะถีบกูบ้าง เตะกูบ้าง แต่กูต้องทน ทนเพราะอะไร ก็ไม่เพราะทรพีอย่างมึงเลย
พ่อ
กูจะบอกอะไรให้นะ
สิงเพชรขอโทษ
กูจะเปรียบเสมือนร่มโพธิ์ ที่แผ่ก้านกิ่งใบที่ปกป้องมึงตลอดเวลา ไม่ให้มึง โดนพยันตราย ไม่ให้ใครมาทำร้ายมึง แต่มึงได้มาทรพี ไอ้ทรพีร่มโพธิ์
พ่อ สีเพชรขอโทษ พ่อจะให้สีเพชรทำยังไง พ่อให้สีเพชรพ่อให้อภัยสีเพชรเถอะนะพ่อ
ไม่เป็นไรลูก สิงเพชรลูกพ่อ พ่อแม่ทุกคน ย่อมรักลูก ลูกทำผิด พ่อแม่ให้อภัยได้เสมอ เจ้าอยากให้พ่อ เรียกว่าเจ้าเป็นลูก หรือเจ้า อยากจะเรียกว่าพ่อ ได้ พ่อให้เจ้าได้
พ่อ
แต่เจ้าเลือก ระหว่างหัวโขน ที่ไอ้แสงไตรภพมันครอบกะลาหัวมึงอยู่ กับคำว่าพ่อ ดาบเล่มนี้ มึงตัดสินใจเอา
พ่อ พ่อจ๋า พ่อ พ่อ แม่มามันยังรัก ลูกมา แม้แต่แม่หมู มันยังรักลูกหมู แม้แต่ท่านผู้ดู ท่านก็ รักลูก ผูก สมัคร พ่อเป็นคนหน้าใสๆ แต่ใจ ทำไมไม่รักลูกเรา โทษพ่อเจ้า พระคุณ พ่อ
ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้น <laughs>